สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็มาหาพริกขี้หนูตอนตีหนึ่งนะ ตีหนึ่งถึงยัง มันก็จะมีพริกขี้หนูนะ ดูทุกคน ที่บ้านปลูกไม่ทันไง พอปลูกไม่ทันก็ต้องมาซื้อ เนี่ยพริกชี้ฟ้าเนี่ย25 บาทแล้วเนี่ย ไม่ใช่ดิ นี่17 บาทปะพริกขี้หนูแดง อันนี้พริกขี้หนูสวนคือ15 บาท อันนี้คือ15 บาท โอเคนะ อันนี้คือ15 บาท อันนี้ขี้หนูสวนเนอะสวน อันนี้แดง อันนี้หนูก้านแดง แดงก้าน อันนี้17 บาท อันนี้15 บาท เอา15 บาทพอแค่นี้ก็ไส้ทะลุละ ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่า อันนี้ไว้ทำเล้งแหละ นี่ที่นี่เปิด24 ชั่วโมงใช่ไหม ครับ นี่เปิด24 ชั่วโมง เดี๋ยวจะไปกิน ไก่ต้มไง ไม่มีพริกกินไม่ได้ มันเลี่ยน เดี๋ยวเดินหาของก่อนตอนคืน รู้สึกที่เนี่ย รู้สึก ถ้าเป็นโลตัสกับ Big-C คิดว่า Big-C น่าจะดีกว่านะ เพราะโลตัสของมัน สู้ Big-C ไม่ได้ ของคุณภาพอะ โลตัสนะของกี้ไปรีวิวแล้ว ก็ ค่อนข้างจะ ต้องเลือก Big-C แหละ แต่บางที่มันก็ดีนะ เพราะว่ามันอยู่ที่แบบถ้าเกิดขายได้ดีมันก็ ของมันก็ไม่ค่อยเน่าไง ถ้าขายไม่ดีของมันจะเน่า แต่แถวเนี้ยรู้สึก Big-C คนคุมคุณภาพไง แต่มันถ้ามันที่โลตัสใหญ่มันดีหมดเลย เพราะว่าคนมันเยอะไง ถ้าโลตัสเล็กก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ๊ะแต่แถวบ้านอ่ะมันก็ดีอยู่นะ ตอนนี้ก็ มหกรรม การซื้อของ จริงเนี่ยใช่ที่เดอะแฟร์มันรีวิวอะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เจ๋ง พระเจ้าขวดใหญ่เชียวเอาเป็น รสที่เขาไม่เอ้ white chocolate ป่ะเนี่ย white chocolate ป่ะ
อ๋อ
มอลเหรอโอ้ไม่อร่อยไงไม่ชอบมอล ของเขา15 บาทเองพริกขี้หนูอ่ะ
ชอบอันนี้
พริกขี้หนู15 บาทถ้าพริกสีแดง17 บาทไอ้25 บาทอะไรก็ไม่รู้มะเขือเทศนะ เขาว่าเขาไม่ทำพริกไทยอะดูดิ พริกไทยกับเกลือแม่งราคาตกโคตรโคตรเลย ใช่ไหม ตอนนี้เราก็มา ดูอาหารกิน แล้วก็ เดี๋ยว มันมีอะไรน่ากินมั้งเนี่ย กลับไปต้องกินจานใหญ่ๆเลย เนื้อไก่เหลือแค่นี้เองอ่ะ แต่นี้ต้มไก่สุกแล้วก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเอาเพิ่มก็ได้ ชอบผักจังเลย ดูสะอาดสะอาด แล้วก็ มีอะไรกินบ้างนะ อ๋อ ชอบแฟนต้ารสมะม่วงนะแต่มันเดี๋ยวนี้มันเลิกผลิตแล้วมั้ง หาอะไรกิน คนอื่นเขาหลับเขานอนกันหมดแล้ว นี่ยังหาของกินไม่เสร็จ หมูอยากได้น้ำแข็งนี้เปล่า มีอะไรน่ากิน นะน้ำแข็งกลมเหรอ
เนี่ยน้ำแข็งเอี่ยม
เยี่ยม มีสบู่เปล่า
ซื้อแล้ว
มะพร้าว โหเป็นลิตรอย่างเงี้ย เอาเข้าได้สองทางอย่างเนี้ย กลับดีกว่าไม่มีอะไรละรีวิวหมดละ